สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox นะครับยาฮู วันนี้เรามาหา เราจะเล่นแบบอะไรดีทุกคน ต้องเป็นแบบที่ไม่เคยเล่นด้วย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  พับป้า อันนี้เคยเล่นแล้วเมื่อก่อนอ่ะ เออมาเล่นกลับมาเล่นอีกดีกว่า ไม่อะขี้เกียจ มัน มันชอบบุกบ้านอ่ะ แม่ มันบุกบ้าน มันชอบบุกอ่ะไม่เอา กระดูกหักไม่เอา เดี๋ยวผมข้ามตอนที่ไปเจอเลยนะทุกคน ทุกคน อ่ะ มาแล้วเราว่าแล้ว Modern and D สองนะ ไม่รู้มันจะเป็น fan-made หรืออะไรนี่แหละ เพราะ มันอาจจะไม่ใช่ fan-made ก็ได้ เข้ามาเลยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ไงไม่ใช่ fan-made ซะด้วย โทรศัพท์ผมใช้โดยโทรศัพท์เนาะ Modern and Mystery สอง กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในลำธาร มดก่อกระโดดน้ำตาย โดดน้ำตายไปกันไปกัน โดดน้ำตายไปกันไปกัน อะไรลุง เฮ้ยผมกดแล้วนะลุง ลุง ยังกดอะไร ผมกดเลยนะ ทุกคนได้ยินไหม กดค้าง มันเล่นยังไงอะทุกคน เฮ้ยเรามาสุ่มกัน เราจะได้ตัวอะไร เฮ้ยนายอำเภอเหรอ นายอำเภอใช่ไหมไม่ก็คือนายอำเภอใช่ไหม นายอำเภอจริงด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะเป็น เป็นเศรษฐี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่าอย่า ปัดจุปัดยิงเลย เฮ้ย คุณได้ถือมีดมาหรือเปล่า คุณใช่หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าผมยิงนะ ใคร เฮ้ย มัน มันน่ากลัว Stop stop me ไม่ เราจะไม่ stop เฮียใครมันเป็นนะ เดี๋ยวปัดเดี๋ยวปัด จบ ไปดีกว่า เพราะผมเป็นนายอำเภอได้ไง เฮ้ย ตามผมมาเพื่อ ตามนายอำเภอ พี่ แล้วใครมันเป็นวะ ใครมันเป็น ห้องดื่มซะด้วย เฮ้ย โห ฆ่าใน อยากมีรถเบนซ์ เป็นไง ฆ่าโดยไม่ต้องฆ่า นายอำเภอสุดเจ๋ง นายอำเภอสุดเจ๋ง เฮ้ย มันกดยังไงล่ะทุกคน ทุกคนได้ยินนะ อืมไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยขอเป็นมันดิ อยากเป็น murder น่ะ murder โหเป็นคนดี สี่สังคม เป็นลูกเรือ ไม่ดีเลย ยิงมั่วแล้วหนึ่ง ยังคนดีสี่ สี่สังคม เอ้ยอย่าทำอะไรผมเฮ้ยใครฆ่ากันอีกนะ เฮ้ยนายอำเภอไม่ช่วยกันเลยอ่ะ นายอำเภอ นั่งฆ่ากันอยู่นั่นแหละไปให้มันฆ่ากันให้ตายเลย ขอเหรียญขอเหรียญ เก็บเหรียญเก็บเหรียญไปเรื่อยๆ ยังไงเหรียญเหรียญ เดี๋ยวผมตัดตอนที่มันจบเลยนะครับ No มันไล่ฆ่าผมอ่ะ คนที่ใส่ชุดสีฟ้า นะคะผมแต่ถ้าผมตัดต่อแบบไป หรือ อะไรแปลกไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม เปลี่ยนแอปตัดต่อแล้วเนาะ ทำอะไรได้อ่ะก็ตรงนี้อ่ะ เนี่ยในอำเภอตาย จะมากดแอดตัวนี้กัน ได้ยินไหม เดี๋ยวเจอมิสเตอรี่อีอี อืม อืม เฮ้ยขอเป็น murder ได้ไหมอ่ะ murder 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 ดูจากท่าทางแล้วคงแพ้ โอ้ทำอาหาร เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย ได้ไงอ่ะทุกคน แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ นะผม อ่ะ คลิปนี้ก็ขอกลับไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายนะครับ ยาฮู อ้าไปไหนแล้วอ่า อ่า บ๊ายบาย